น้ำคุณโพดพี่น้องเอ้ยพูดทางพูดเอื้อเอื้ออยู่อาบน้ำทางยิงทางซ้ายแต่ว่าเขามาอาบอยู่เทิงซะยันแต่ป่าตายอยู่ทางลุมพุ่นแหละ
ทีมงานเฮาถ่ายแต่ผู้สาวโสดกับแม่ห้างพี่น้อง เออ
<laughs> ซุมเราก็บ่ซื้อครีมอาบน้ำซะ
แล้วก็
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อ
บ่ได้รับจ้างบ่ช่วงนี้
บ่มีบ่อนรับจ้างบ่
บ่มี
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนแรกๆมื้อนี้มาติดตามวิถีชีวิตของน้องๆคือเก่าด้นนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาถ่าย น้องอาบน้ำเพราะว่า FC เพิ่นก็ถามหาอยู่ก็เลยมื้อนี้เดินทางมากับทีมงานเรามีบ่าวผู้ไทยบ่าวแท่นมาแล้วก็ บ่าวบุญเลิงพี่น้องเอ้ย4คนน้องๆเพิ่นกำลังอาบอยู่ มื้อนี้น้ำเป็นสีขุ่นๆพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้ไทยเพิ่นนั่งคงหมกอยู่พุ่น ซ้ำนกเจ้าสิจอบกินปลาเนาะ
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
น้ำคุณโพดพี่น้องเอ้ยพูดทางพูดเอื้อเอื้ออยู่อาบน้ำทางยิงทางซ้ายแต่ว่าเขามาอาบอยู่เทิงซะ ยันแต่ป่าตายอยู่ทางลุมพุ่นแหละ
ชิน้องปลาบ่ได้ตายเด้ชิน้องอันน้ำนะ
จ้ะ
บ่ตาย
มันแต่มันเป็นลมไม่ซื่อเนาะมันสลบ
ปลามันสลบ
บ่รู้ว่ามันอยู่ในน้ำเด้
เกี ยมเอาโต่งเอาหยังไปกลางเอานั่นทางลุ่มพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำไหลก็ให้ปลาตายก็ถูกโต่งเลย เพราะว่า กินน้องๆนี่แห้งพี่น้องเอ้ยพี่น้องอาม
พอมาแต่ไม่ให้แต่สวน
ทำยาเบื่อ
<laughs> แบบอิหยังยาเบื่อนั่นบ่ยาเบื่อป่าบ่
แม่น
นี่แม่นหนองเมืองกับหนองลาวัดเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็พา FC มาเบิ่งคือเก่าพี่น้องเพราะว่า FC ถามมาหลายถามหาคลิปอาบน้ำพี่น้อง อยากเบิ่งแต่ว่าบาง FC ก็ ว่าคือถ่ายแต่สาวอาบน้ำ
หลายอย่างหลายแนวเนาะ
แม่นก็เฮาคือทีมงานเฮาถ่ายคลิปนี่คือถ่ายคลิปทั่วไปนะพี่น้องเนาะ คือเฮาถ่ายหยังได้ก็เฮาก็ถ่ายไปพี่น้อง บ่ต้องซีเรียสไปนะพี่น้อง
ขอแต่มันเป็นคลิปเนาะมาไทยเนาะ
แม่น ขอแต่อย่าไปถ่ายเมียเขาเจ้าพี่น้องถ่ายผู้สาวอาบน้ำถ่ายโลดพี่น้อง
คันเมียเขาเจ้านี่มีเรื่องแน่เนาะ 100% นะแม่นบ่น้องนวัด
แม่น
ชุดถ่ายเมียเขาเจ้าอยู่บ้านนี่เขตชุมจันทร์เขาให้บ่น้อง ให้ได้เนาะ
เขาหายบ่ไผหายเมียเขาหรือผัวเขาหาย
ถ่ายเมีย ผัวเขาแล้วสิให้เนาะ
แม่น
อันนี้ก็คือสุน้องเพิ่นก็ แบบอนุญาตให้ถ่ายเรียบร้อยพี่น้อง
แม่นเพิ่นก็เป็นผู้สาวแน่สาวโสดเนาะ
แม่น ทีมงานเฮาถ่ายแต่ผู้สาวโสดกับแม่ห้างพี่น้อง เออ แล้วก็ผู้สาวส่ำน้อยผู้สาวส่ำใหญ่แม่นนะว่าความจริงตัวนี้คือ
<laughs> บอกแจ้งๆเนาะแม่นๆ
FC เอาแบบ FC อันสนใจเลยพี่น้อง
เอาแบบเนื้อในจิตใจคือเพิ่นว่า
ถ้าผู้สาวโสดแบบ ผู้สาวอยู่แต่ว่ามีแฟนเฮาก็บ่ถ่ายอีกพี่น้องถ่ายแต่แบบสาวโสดเนาะ
ประชาชนเนาะ
แม่น
บ่มีหยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย ซุมเราก็บ่ซื้อครีมอาบน้ำซะ
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อ
บ่ได้รับจ้างบ่ช่วงนี้
ບໍ່ມີບ່ອນຮັບຈ້າງບໍ່
ບໍ່ມີ
ພີ່ນ້ອງ?
ເຈົ້າບໍ່ມີໂຮງຈັກໂຮງງານເນາະ ເວົ້າໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າຈະແບບໄປແບບເລື່ອງລອຍໄປເລີຍນະ ໄປ
ມື້ຕໍ່ມື້
ໄປວັນຕໍ່ວັນ ມື້ຕໍ່ມື້ ວັນຕໍ່ວັນກໍແມ່ນ.
ອາກາດຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຝົນຕົກໃໝ່ ນ້ຳຂຸ່ນ ສີກາເຟ ຫຼືວ່າໂອວັນຕິນ ຄັນຖູແຂ້ວນີ້ຄືຊິຍາເບິດແຂ້ວແຫຼະນີ້.
ເຮີ້ຍ ເອົາດີໄຊນະ ຖູແຂ້ວຂາວນະນີ້ ໄປ ເຮັດຈັດໄກ່ຕະທູນ
ເຮັດ ຍັງ
ຍັງກັດແຂ້ວໃສ່ໝູທູກໍຍັງມັນຊາໄດ້ກ່ອນ
ຍາເບິດແຂ້ວ
ຍະ. ນີ້ມາເບິ່ງລຸ້ນແບບອັນຕັນມາອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ສາລະວັນນີ້ລຸ້ນແບບ ຄັນວ່າລົດກັບເພິ່ນວ່າລົດຄູໂບຕ້າເອົານະ
ຈັກ 3000.
ຈັກ 3000 ພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ.
ໄຄແນ່ ແຕ່ມັນບໍ່ມີປີງເນາະ ມີບໍ່ປີງນະ? ຄືຊິບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືຊິບໍ່ມີດອກນ້ຳແຫ້ງ
ເປັນຫ້ວຍເນາະ ຫ້ວຍໃຫຍ່.
ຖ້າມີປີງນີ້ເຂົາເຈົ້າຄືຊິບໍ່ກ້າອາບດອກ.
ແມ່ນແຫຼະ ເດັກນ້ອຍກໍຫຼາຍໆ ເປັນນ້ຳຫ້ວຍໃຫຍ່ ກໍຊິລະຫວ່າງປະມານ 5-6 ແມັດນີ້ແຫຼະ ຄວາມກວ້າງ.
ອໍ ຕົວນີ້
ມັ
ເຂົາເຈົ້າຈະແບບລັກສະນະນ້ຳນີ້ ຖ້າວ່າຂາດຢູ່ໃນບ້ານ ເຂົາເຈົ້າມາອາບຢູ່ພີ້ແມ່ນບໍ່ ບໍ່ເລີຍ?
ຍັງແລ້ວເລີຍ.
ຍັງລະວ່າ ຍັງບໍ່ໄດ້ຊູສະບູ
ຍັງສະບູ. ຕົວກ້ອຍເປີຍ.
ຊູສະບູກໍປະມານສອງຮອບສາມຮອບພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ເພື່ອຊິໃຫ້ຂາວບໍ່? ຍັງຊັອດກັນມາຢູ່ໃກ້ນີ້.
ບໍ່ວ່າທີ່ຢູ່ນຳກັນກໍຊິຊັອດ.
ໂກມບໍ່? ໂກມ ໂກມມັນແປວ່າຫຍັງ?
ດຳ.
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 ໂກມແປວ່າດຳ.
ໂກມ.
ໂກມນະດຳ. ນ້ອງເພິ່ນວ່າດຳ ພີ່ນ້ອງ ດຳຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ບ່າວຜູ້ໄທວ່າຂາວເລີຍນີ້ ຂາວແບບທຳມະຊາດ.
<coughs> ชะน้องมาอาบอยู่นี่ตลอดอยู่บ่ดุอยู่บ่ชะน้องมาอาบ อ๋อมื้อนี้บ่มีน้ำแล้วก็เลยมาอาบเนาะ
น้ำก็ขาดเนาะมัน น้ำจะว่าเปื้อนแบบนี้คือกันบ่จัก
น้ำขาดบ่เนาะ น้ำอยู่เฮือนน่ะขาด มันน้ำอยู่พี่ยัง
น้องบ่ได้ขาดน้ำติ
น้องบ่ได้ขาดน้ำ
ป้ามันไร
น้ำแห้งบ่น้อง
เลนเดิงที่ เฮ้
รูปผัวบ่
ลืม
รูปผัวรูปผัว อืม
เยี่ยล่วงยันเลยอ่ะเก้าเกินเลย อ้าวมึงจุดกลางคือ ไม่แต่เลยให้เจ้าแม่โบนะเจ้าแม่โบนะ
Nhà nại chứ con nạ.
อ๋อ เขาจ้างหน่อยฮะ
Ờ chị chị.
ปะมาไม่จุดกลางก็ยัง
เดี๋ยวตะภาษาใบ
เนี่ย ฮะ ปะยังจุดกลางก็ยัง แม่ระบบคือ บ่ จุดกลางนี่ เอาเอ๊ะระบบคือ เอตมาคือ เมื่อไม่เจ็บงัดโก ฮะ เจ็บงัดระบบเอ็ระบบจะหนัก
เอ๊ะยังสิโทรลังบ่อ๋อโทรลัง
เออ
จูลังให้กันอีก
สบู่เหีย
เดิม
น้ำไหลๆมันก็ชัดตวดแล้วแหละนี่
ไปแล้วไปแล้ว
สบู่นะหินสบู่
สบู่ไปแล้ว
สบู่นะไป
นี่เอาตัวนี้
ตามน้ำมันไหลในได้บ่าวไทย ชัดตวดแล้วแหละ
สับตัวไปเลยสบู่กันเลย
เนี่ยเจ็บนะ
ปลาหกล้างให้กันไปหน่อย
ยินสบายบ่
ระวังดินใจ
ເອົາດິນຊາຍໄດ້ເຮັດສະບູ ເຫັນຕາວັນ
ເອົາດິນຊາຍກໍໄດ້
ເຮັດຂາວຈ້ະ
ມັນແຮງซ่าດີເດ້ ຂົ້ວ ຂົ້ວ ຂົ້ວໂລດເດ້
ຊາຍທູກໍ ເອົາຊາຍທູແຂ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົາຊາຍທູແຂ້ງກໍໄດ້.
ທຳມະຊາດ ອາບນ້ຳແບບທຳມະຊາດ.
ອາບແບບທຳມະຊາດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢາກໃຫ້ຂາວກໍເອົາດິນຊາຍຫຸບ
ເອົາດິນຊາຍເລີຍມາຖູໃຫ້ກັນ.
ແມ່ນ ໄດ້
ບໍ່ໄກຈື່ໄວ້ເມື່ອໄປ ຕ້ອງເອົາດິນຊາຍ.
ມັນຈັ່ງຊາດີເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາ ປະຕູມາແອນ ມາ ມາ ບັດນີ້ ເອົາມາ ໄດ້ ໄດ້ ເດີງຊາ
ເດີງ ເກີບ ເກີບບໍ່ເດີງນະ.
ໂອ້ ປາບໍ່ນະ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ໃບໄມ້.
ເດີ ເດີງ ນ້ຳທຸບໄປ.
ເອີຍ
ເດີ ເດີງ
ເດີ ເດີງ
ໃຫ້ຈຸດອັນນີ້ ອັນ
ນ້ຳພັດ
ເດີ ເດີງ ນ້ຳຖືໄປ ເດີ ເດີງ.
ນີ້ ເຮັດອັນນີ້ ເຮັດ
ຂົ້ວ ຂົ້ວ.
ເອົານີ້ ໃຫ້ມັນຂາວ. ປັງ ທຸ ດິນຊາຍມັນສະອາດນະ ບໍ່ແມ່ນດິນ
ດິນຊາຍ ດິນທຳມະຊາດ.
ແລ້ວລະບໍ່ເນາະ?
ໂຍນຕົວ ຢ້ານຕຣູຫັງເລີຍກໍ ຕຣູຫັງເລີຍ. ບໍ່ເຈີໄອ້ບໍ່ ໃຫ້ຕອບລຸງໃຫ້
ຢຸດ
ປະປຸງບໍ່ ປະໝໍປະປຸງບໍ່?
ນ້ອງກໍຊິແລ້ວ
ກໍບໍ່ດົນເນາະ ບ່າວໄທເນາະ ປະມານ 13 ນາທີກັນ.
ເອົາລວງໄມ້
ລອງໄມ້ເດີ ໂດດເດີ.
ເອີ ໄມ້ໄຫຼມາ ໂດດໄປປັບ ປັບໂລດໄດ້ຫັ້ນເດ້.
ປັບ <laughs>
ປິດເລີຍ ເອີ ດຶງກະຢາ
ປັບອຶໄປ. ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນຕະລາຍເດ້ ໂດດນ້ຳມານີ້ນະ ປັບໝາກສິບເລີຍແບງ.
ຄັນປັບໝາກສິບຍັງວ່າໄຄເລີຍ ອັນນີ້ປັບໄມ້ນີ້ ຫ້ວຍ
ມັນກໍເບື່ອ.
ນ້ອງຄືຊິແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍມີແຕ່ຊູສະບູຊື່ເນາະ.
ແມ່ນ ນ້ອງໆເພິ່ນກະຊິແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະນ້ອງໆກະ
ເມືອຮອດເຮືອນກໍເປື້ອນຄືເກົ່າເດ້ເນາະ. ແມ່ນ ຂີ້ຊາຍເນາະ.
ເປື້ອນໝົດແລ້ວນີ້ ຂີ້ຊາຍຍັງເຕັມຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງໆເພິ່ນກຳລັງຊິເມືອ.
ແລ້ວແຫຼະເນາະ ຂາວວິງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂາວໆ ພີ່ນ້ອງ ແບບທຳມະຊາດ ທຳມະຊາດເນາະ. ນ້ອງເພິ່ນຍ່າງເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ກັບກ່ອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຕິດຕາມວິຖີຊີວິດນ້ອງໆຄືເກົ່າກັບທີມງານເຮົາ ເພາະວ່າມັນກໍມືດກໍຄ່ຳແລ້ວ. ຕອນນີ້ເວລາ 6 ໂມງປາຍ ເກືອບຮອດ 7 ໂມງຕອນເຢັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່ເທື່ອໜ້າເດີ ຂໍຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.